สองให้ ลง กูตบสอง อืม เรียบร้อยล่ะ หมดโต๊ะ เอาเรียบร้อยเลยดิจัดเนี้ย อืม
勝負してやる。
แล้วกูเชอดิสเตอร์ เสร็จกูไหวน้อง โอเคครับก็วันนี้จะมา ทำคลิปรีวิวนะฟุกุดะใน rank สแลมดังนะ ฟุกุดะเนี่ยจุดเด่นก็คือตัวมันเลเก่งนะครับแล้วก็คุมเกมเยอะ แต่เมื่อกี้แม่งไม่ล้มเลยนะครับเล่นมานะ เออใส่คุมเกมสี่สิบห้านะการรบกวนนะครับชุดกลางชุดกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คือ อ่า stat เริ่มต้นของการ รับบอลยิง stat ให้มันลง นะครับแต่ว่าถ้าจะยิงให้มันนอกเหนือเนี้ยต้องสองร้อยสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นเลขที่มันไม่ได้เขียนบอกไว้แต่ว่าประสบการณ์การเล่นสแลมดังออกมามัน มันค่อนข้าง อ่าพูฟได้ระดับหนึ่ง
俺の勝ちだ。
นะครับ มาดูปลุกพลังก่อนดีกว่าสำหรับฟุกุดะนะครับ ฟุกุดะปลุกหนึ่งเนี่ยคือรับบอลระยะไกลนะครับก็คือรับไกลขึ้นนะครับรับบอล ระยะสั้นก็คือ อ่าคำว่าระยะสั้นเนี่ยคือเวลาเพื่อนเราส่งใกล้ๆเนี่ยรับได้ เช่นแบบยืนตัวติดกันแบบใกล้ๆกัน รับได้อันนี้จะจะเพิ่ม การรับบอลทั้งหมดนะครับ แล้วก็อัตราการยิงลงคือพูดง่ายๆ buff skill รับบอลบุกนั่นแหละ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลอกล่อทำให้ล้มง่ายขึ้น นะครับปลุกพลังขั้นสองคือ เพิ่มอัตราความแม่นยำเน้นยิงลงล้วนๆนะครับลากจนมาถึงปลุกพลังขั้นที่ห้า เลยนะ สองถึงห้าคือ buff ยิงล้วนๆนะครับสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับเลี้ยงลมด้วย แล้วก็ โอ้โอ้ กูว่าแล้วทำไมกูเก่งจังเลย เล้ง คือถ้าเกิดทำสิบแปดแต้มไว้เพื่อน มันจะบวกค่าแย่ง rebound สิบสี่ครับฟุกุดะ เยอะมากๆนะ น่าจะเยอะแบบโคตรๆเลยนะ แล้วก็ สำหรับทำแต้มนะครับ โอ้กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมมันเก่งจังวะ อ๋อมันคือปลุกเจ็บมันคือทำแต้มมากขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าชุดกลางอ่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะ อ่าไม่ไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมผมอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณไปยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้ คือ บวกไปสี่สิบแปดอ๋อ ผมรู้แล้ว ไอ้เคียมันสองร้อยยี่สิบเจ็ด มันก็เลยยิงแม่น กูไม่แปลกเลยมันยิงแสงลงรัวๆเนี่ยแล้วเวลาวิ่ง speed ไล่บอลน่ะมันบวกอีกหนึ่งเลยนะครับ เลี้ยงบอลบวกอีกหนึ่งนะ ทำสิบแปดแต้มพลังงานไว ปลุกเก้า
俺の勝ちだ。
ไอ้เชี่ยกูเพิ่งรู้ว่ามันเก่ง ก็ไม่แปลกเลยเนี่ยเกมที่ผมทำแบบสิบแปดแต้มเนี่ย เนี่ยเกมพวกนี้ผมจะโหดมากเห็นปะ ผมก็ว่าทำไมกูแม่นจังวะไอ้เชี่ยยิงยังไงก็ลง โอ้ มันคือตัวโซโล่แต้มเลยไว้คนเดียวเลยเว้ย เออมันเอาไว้ยิง stack เปิดบริการแล้ววันนี้ร้านเติมเงินเกม MARU SHOP ครับร้านเติมเงินเกมโคตรถูกมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox อาร์ โอ วี Free Fire ครับไปเลือกเติมกันได้เลยนะร้านเปิดบริการตามเวลาตามนี้ครับเที่ยงถึงสี่ทุ่มใครทักมาหลังจากนี้ทักมาใหม่ตอนเที่ยงนะจ๊ะกลัวมันตกหล่นนะแต่ถ้าใครมีปัญหาเติมเงินไม่เข้าสามารถติดต่อแอดมินได้ตามเวลาร้านเปิดเลยอย่าลืมมาเติมเยอะๆนะครับ MARU SHOP ครับ มาเหอะ
まさか。
อุ้ยเรามาแล้วหนึ่งดีฮะ
もっと褒めてくれ。
โอเค โอเคพี่ด้วย พี่ด้วยพี่ด้วย ได้ละ
くそー。
โอ้
面白い。
ลำจนล้มเฮีย อืม กูตบสอง กูตบสอง ลงอีกโอ้โห สามจักรพรรดิโดนกูเล่นแล้วล่ะ อืมสาม โอเค ที่ไว้ แดงจกกระปี
海南が勝つ。
อืม
もっと褒めてくれ。
อ๋อพอสามสิบเอ็ดแล้วครับ เอ้ยไม่ถึงได้ไงวะ
面白い。
เหมือนตัวมันยกมือแล้วนะ เรียบร้อยล่ะ
もっと
หมดโต๊ะ
もっと褒めてくれ。
แต่โคตรแม่นไอ้พวกกระดาษตัวเนี้ย กูตบสาม
もう手加減
โอ้เร็วโพดเพื่อน กูตบหัวยู่แน่ล่ะเมื่อกี้
まさか。
โอ้น่าส่งว่ะ ไม่ใช่อะไรนะ กูจะได้ไอ้ปลดล็อกไอ้ท่าเฮียนั่นสักที เอ้าสามแล้วนะ
面白い。
ไม่เป็นไรเนาะ ยังกูต้องอีกอีกอีกสองแต้มเว้ยแล้วกูจะวิ่งทันเลย เอาเรียบร้อยเลยดิช็อตเนี้ย กดหมด
もっと褒めてくれ。
วิ่งทันแล้วทันพี่วิ่งแปดแต้มโคตรไว
しつこい。
แต่กูล้มว่ะไอ้สัตว์
面白い。
ปั๊บ สแต็กพี่แม่นจัดอะน้อง
もう手加減はいらんぞ。
อืม
どんどん俺にボールを回せ。勝負してやるよ。
แล้วกูเชอริสเตอร์
もっと褒めてくれ。
โอ้ย เห็นแล้วว่าหนึ่งแต่แบบไม่ได้อยู่จุดที่ตกได้ โอ้โหกระทันหันนะ
もっと褒めてくれ。
เจาะสนั่นเลยเลย หัวหอกอะ อติไหมกูตบจริงนะ เออ มับ
もっと褒めてくれ。
ไรปะไอ้ฟุกุดะตัวเนี้ย เฮ้ยเพื่อนตบหนึ่งอย่างเดียว ถามพี่ไปซ้าย
よしよし、いいぞ。
พี่ขอโทษนะ นั่นไง โอ้ยนึกว่าจะสายลงไปแล้ว อาดิโคตรลายพี่บอกให้น้อง ไอจินมีอติแน่นอนไอจ้วง ไอจินอติแน่นอน โอ้ย เห็นเขาโดดไปแล้วกูเลยเดาหนึ่งให้ แล้วกูปั๊มเลย
もっと褒めてくれ。
โอ้สาม สวย แล้วกู กูเจาะกูเจาะ กูเจาะไปที่บอ โอ้ยขอโทษนะฮะ ขอโทษนะฮะไอ้ยมันฟูด่ามันเล่นมันจังวะแชท ลงไปรีแล้วก็โอเคโดนตี โอเคโดนตีอีกที ไม่ กูซัดเลยอะไรเงี้ย แดงเถือก
俺の勝ち。
อืม สองอันติจ่ายเพื่อมึงตัวเดียวเลยแว่นแตก
もったいは嫌だ。もっと褒めてくれ。
สามจักรพรรดิก็เอาเอาหัวหอกเราไม่อยู่นะไอ้สามจักรพรรดิอะ โดนนะ โดนนะโดนนะ เร็วดีบอกแล้วมันวิ่งเร็วมาก นี่นี่ ฟุกุดะเดี๋ยวไม่ไม่เจอในแรงเลยครับนี่ไงเมื่อกี้เล่นไงเจอแน่ โดนกูตบอีกขึ้นอีกไหม โดนกูตบอีกโอเครุนแรง โอเค ครับ อุ๊ย อัดจีด โคตรมัน สามจักรพรรดิก็เอาฟุกุดะก็ไม่อยู่ถามว่าไงวะ ฮานาพอเท่าไหร่ แต่ฮานาโดนกูเจาะเป็นแบบเป็นบ่อน้ำมันเลยนะ มันต้องปล่อยสแต็กให้ผ่านไหมประเด็นนะ
俺の勝ちだ。
ไม่ขอกูขอเอง อุ้ย ไม่ใช่ครับ แต่เปิดร้านเกมไปเปิดร้านเติม ทายอิน ทายอิน ทายอินสินค้าเยอะ สามจักรพรรดิไหมอันนี้อันนี้ถือว่าสามไหมร่างสามเหมือนกัน เรียกลูกเขาว่าไม่ใช่จักรพรรดิ แต่ว่าเป็นแค่แบบว่า อะไรนะ เป็นเป็นเจ็ดเจ็ดเทพใช่ไหม เออยังอยู่ในเจ็ดเทพอยู่ยังไม่ขึ้นเป็นสามจักรพรรดิ ยังไม่ขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิ อยู่เหมือนกัน อัพยังไงก็ต้องอัพอยู่ดีครับต้องอัพหนึ่งให้เต็มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จบสองให้ โอเค พี่เองอะ เขาส่งโอ้โห จ้องลูกเขาว่าอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ กูยังไม่ได้เล่นเลยรอกันนะกูยังไม่ได้สแต็กอย่าทำอย่างนั้นเคนโด ไม่ลงเหยียบสองคน ขึ้นตำนานแล้วเจอมากี่สาวไม่ค่อยเจอ ลงแต่ โปรเฟสเซอร์แมนว่ะ ยังต้องเล่นลิงสองแล้วโปรเฟสเซอร์ อืม
しつこい。
ไม่ลง
面白い。
ลูกนี้มี stack แล้วนะเขาเขาต้องส่งลูก stack ให้พี่ยิงไหม โอเคลูกนี้จบจบ ยิงที มาดิ
もっと褒めてくれ。
มันมันต้องปลดให้ได้อะท่าเนี้ย ไม่งั้นตัวพี่แม่ง ไม่ไม่ค่อยร้ายเท่าไหร่ โอ้โหตบไงวะเนี่ย มีแต่ ฝากกันทำส่งหน่อย เชียร์ละโอเค
嘘。上等だ。
ลง
もっと
ครบ
もっと褒めてくれ。
ต่อไปเอาอีกสองแต้มเอ้ยเอาอีกสี่แต้ม
本気を出すぜ。
เอ้ยดังหนึ่งนะลองดังหนึ่งนะ เก็บเลย สวย ลงไหม สองให้ โอเค พี่มีสแต็ก ลง
もっともっと褒めてくれ。
โคตรแม่น
参ったな。
รีบาว กุลี
俺の勝ちだ。
เมียนติ
勝負してやるよ。
เออ มีครบแล้วปลดครบทุกท่าตอนเนี้ยพร้อมมากเกมรับอะ แล้วมันมันขึ้นจังหวะสองนะจะเป็น ขึ้นหนึ่งจังหวะสองอะโยกกลับมาเออขึ้นเลย กูถึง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  รีบาวฟรีครับ
上等だ。一本じっくり。
โอ้มีตีครบเลยหลบได้ทำพี่ส่ง
勝負はこうでなくちゃいかん。
海南は最強だ。
หลบอีกไหมเออมาดิ เนี่ยเล่นโคตรมันเลยว่ะฟุกุดะวิ่งเร็วได้เลยดูดูวิ่งเลย รีบาว ฟรี
俺が海南のリバウンダーだ。
ลง อัพ เจอสแต็กกันดี ไม่เคยเจอดี เล่นสแต็กอะ
一本じっくり。
สวยครับไม่ลง สวย ทำ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย หลบ เลอุ้ยไม่กล้าเลเฉย สวย เดี๋ยวกูถอยยิงกูกันถอยยิง ล้มไปดิมันมันพุ่งเลย ทำสกินให้พี่ทีหนึ่ง เสร็จกูอุ้ยไม่โดนไปที
落ち着けパス。
เสร็จกูไหวน้องอืม ไอ้เหี้ยแล้วฟุกุดะกระทืบจักรพรรดิพังเลยดิวันเนี้ย <laughs> ฟุกุดะหนึ่งนี่เจาะจักรพรรดิเลยดิว่าไงวะ เนี่ย ตกตามไม้อย่างคลีนอะน้อง